สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ จากแอดมินพี่ใจพารวยนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ใจก็ได้ ฤกษ์งามยามดีมาลงสี่ลาวให้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆที่หายไปสองวันเพราะว่า หาช่องถ่ายทอดสดผลของ ลาวสตาร์ลาวสามัคคีไม่เจอของเพื่อนพี่ใจก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะวันนี้ก็ กลับมาลงให้เหมือนเดิมแล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามสี่ลาวอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับวันนี้สี่ลาวมัดรวมนะคะ เด่นมัดรวมนะเด่นอันนี้คือเด่นรวมนะคะเพื่อนๆ พี่ใจให้เด่นอยู่ที่หก เจ็ด แปดนะคะเพื่อนๆจ๋าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะแปดกับสามตัวเดียวกันนะของพี่ใจเขาจะชอบ กับตลับปัดพี่ใจจะพูดประจำนะคะเพื่อนวิ่งรูดนะวิ่งรูดได้ทุกราวนะคะ แล้วก็พี่ใจก็วางตารางให้นะคะตารางเลขกำลังวันเนาะ ตารางเลขกำลังวันนะคะเพื่อน วันนี้จะมีเอ่อมีแปดมีสามมีเก้านะพี่ใจให้แปด สาม เก้านะ อ่ะไม่ใช่บอกสามตัวหรือจ้าเพื่อนๆจ๋าไม่ใช่บอกสามตัวตรงเหรอ อ่านะคะสำหรับ อ่าหกนะคะหกพี่ใจก็ วางให้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าคู่เนาะห้าคู่แล้วก็ กลับเป็นเก้าด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ บางทีเขาชอบมาด้วยกันนะ หกเก้าเก้าหกนี่บ่อยประจำเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ เลข เขาเรียกว่าเลขอะไรล่ะเลขคงที่นะเพื่อนๆเลขคงที่ที่จะมาจับคู่ได้นะคะเพื่อนๆ หนึ่งสองสามนะ พี่ใจจะเขียนไว้ตรงไหนเนาะเลขคงที่เนาะ เลขคงที่ นะคะใช้ได้สามลาวนะ แต่ว่าลาวสตาร์พี่ใจไม่แน่ใจนะ หนึ่งนะคะสองนะอันนี้คือเลขคงที่สำหรับไว้มาจับคู่มาจับกับเด่น เด่นเฉพาะรอบนี่นะคะเพื่อนๆนะคะแล้วพี่ใจก็วางให้เด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งส่วนมากพี่ใจจะจับในตารางกับตัวเด่นนะเพื่อนๆอย่างพี่ใจทำทำตัวเด่นออกมาได้แต่ละรอบใช่ไหมมันก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าเจ็ดสอง เจ็ดสองก็คือเลขเลขอ่า เลขอ่าเขาเรียก เลขคงที่โอ้ยเนาะ พี่น้องปองไปเบาไปเบามาแล้วอันก็จังว่า เปิดเปิดปึงไปเลยมัน <laughs> มาอยู่กับทีกับทางพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ นะ เพื่อนๆพี่น้องจ๋าแล้วก็สามเอ้ยแปดนะแปดพี่ใจก็วางสามด้วยแล้วเขาก็จะชอบมาด้วยกันบ่อยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามาประอ่านั่นนะคือพี่ใจอธิบายให้ฟังนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าใครที่เข้ามาฟังจนจบนะ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เป็นเหนียวแน่นน่ะ เขาจะรู้เลยนะคะว่า ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก เอฟ ซี พี่ใจยังไม่เยอะหรอกค่ะแต่ว่าคนที่เขาดูประจำน่ะเขาก็จะได้ประจำนะคะ อันนี้เลขคงที่นะ อันนี้เลขคงที่สำหรับว่า เอาไปจับคู่กับตัวเด่นของพี่ใจไปสังเกตได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่า รอบลาวสตาร์รอบแรกพี่ใจก็ให้เด่นที่หนึ่งกับแปดนะคะแล้วก็พี่ใจก็ จะต้องจะวางสามให้นะคะเพื่อนก็ดูว่ามันชน มันชนในเด่นรวมไหมในตารางไหมนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ศูนย์กับหนึ่งเห็นไหม ศูนย์ อ่าหนึ่งก็ตรงกับเลขคงที่นะคะเพื่อนเราก็เอาไปจับกันได้นะในเด่นรวมนะ แต่ว่าถ้าสังเกตดูนะพี่ใจจะวางให้อยู่แล้ว แล้วก็เลขล็อกตลอดชีพนะคะเลขล็อกถ้าเกิดมันเข้าเด่นสองตัวนี่คือได้บนล่างเลยนะคะเพื่อน คือเข้าสองเด้ง นะคะ อ่าเข้าสองเด้งเลยนะ แล้วก็ลา วี ไอ พี ก็ได้ให้อ่าหนึ่งกับหก หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อพี่ใจบางทีก็บ่ได้เขียนให้เด้อค่ะ เนาะอย่างนี้นะคะแล้วก็เนี่ยพี่ใจวางอย่างนี้นะเพื่อนก็กลับเอากลับหัวเอานะ อ่าอย่างนี้เจ็ดหกพี่ใจก็วางไปเจ็ดเก้าด้วยเพราะว่าเขาจะตีลังกากลับนะคะหรือใครจะจับในตารางนะคะจับในตารางกับตัวเด่นก็ได้นะคะส่วนมากก็มานะในตารางเนาะ ก็ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวที่ตัวเองชอบนะคะหรือว่าไปเปรียบเทียบกับแอดมินท่านอื่นที่เขาวางแบบว่าเออเขาบอกว่าฟันตัวเด่นให้รูดตัวนี้นะก็ลองเอาไปจับ เปรียบเทียบกันเพราะว่าพี่ใจก็ เอาไปจับเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็ได้ค่ากับข้าวอยู่เนาะวันละ วันละห้าบาทสิบบาทก็ ยังได้ค่ากับข้าวนะคะอย่าไปเล่นเยอะนะอย่าไปเล่นเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับวันนี้ก็จะมี ที่พี่ใจพูดเนาะ มีแปดมีสามมีเก้านะเลขเด่นกำลังวันนะคะเพื่อน แล้วก็จะไปตรงกับเลขคงที่นะคะ อันเนี้ยสังเกตดูมาประจำเลยอย่างเมื่อวานนี้ อย่างเมื่อวานนี้เนาะผลที่ออกพี่ใจไม่ได้เพราะว่าพี่ใจไม่ได้ลงให้สองวันเนาะ เห็นไหมเพื่อนตั้งแต่รอบแรกหกสามศูนย์สาม นะคะแล้วก็หนึ่งสอง เห็นไหม เนี่ยสามเจ็ดสองแปดอ่านะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกอกถูกใจนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ใจตลอดไปนะคะเพื่อนจ๋าก่อนออกไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ใจด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจตลอดไปตลอดปี ทุกวันทุกวันนะคะบุญรักษาทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ